วื้อผู้ชมดูราก ผู้ชมดูรากซะก่อน นี่คือการปลูกผักไฮโดรโปนิก บนบ่อปลานะครับไม่ต้องใช้ดิน รากเพียบเลยขนาดแค่14วันเท่านั้น
I never really know what's going on.
ที่ผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือ ผักที่ผมปลูกบน กรองบ่อปลานะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ออกเลยแล้วกันนะ นี่นะครับ คือกรองบ่อปลามันจะมีอยู่นะครับ1 2 3แล้วก็ในนี้จะมีอีกช่องที่4ซ่อนอยู่นะครับ ผมเอามาปลูกผักไฮโดรโปนิก เห็นไหมฮะ ผู้ชมเห็นรากไหม นี่คือผักไฮโดรโปนิกที่ปลูกบนบ่อปลานะประโยชน์มี2เด้งด้วยกัน 1. ของเสียจากปลาโดนดูดซับไปทำให้น้ำดีขึ้น 2. ผัก พืชต่างๆ ดูดของเสียจากปลามาเป็นสารอาหารให้ผักได้เติบโต นะครับ มีแต่ได้กับได้2เด้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมยกฝั่งนี้ให้ดู เอาในก่อน เอาในก่อนอ่ะ เนี่ยผู้ชม อันนี้เป็นโหระพานะครับ แช่ไว้ประมาณ2อาทิตย์หรือ14วันนะผู้ชมนะ14วันรากออกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วนะครับแล้วก็เริ่มแตกมาเยอะแล้วนะ เริ่มแตกมาเยอะแล้วนะครับ เนี่ยผลากมันเห็นปะผลากมันเนอะ เดี๋ยวผมจะเสียบคืน เสียบเข้าไป เดี๋ยวจะให้ดูวิธีทำนะครับผมถ่ายวิธีทำไว้ทุกขั้นตอนนั่นแหละ ให้ดูภาพรวมก่อนนี่ขึ้นช่ายนะครับขึ้นช่ายเนี่ยจะมาปลูกทีหลังนะครับตัวนี้อายุประมาณ14วันตัวนี้อายุประมาณ10วันนะครับฉะนั้นขึ้นช่ายเนี่ย นะครับยังแตกไม่เยอะเท่าไหร่นะผู้ชมยังแตกไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าผู้ชมดูสี เขียวดีสวยสดดีนะครับ แล้วขึ้นช่ายเนี่ยมันโตเร็วด้วยนะโตเร็วมากๆด้วยนะ ปลูกไม่ใช้ดินนะผู้ชมนะปลูกไม่ใช้ดินนะครับเราปลูก แบบจุ่มน้ำแบบนี้เลย พืชจะได้สารอาหารมาจากไหนนะครับได้มาจากคือเวลาเราเลี้ยงปลาเนี่ย กรองมันจะดูด น้ำที่เลี้ยงปลาเนี่ยมานะครับแล้วในน้ำนั้นอ่ะมันจะมีพวกขี้ปลามีเศษอาหารที่ปลาเขากินนะ มันก็จะโดนดูดมาที่กรองช่องที่1เพื่อบำบัดนะครับก็จะผ่านการบำบัด1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องแล้วก็โดนดูด กลับไปที่บ่อปลานะครับซึ่งถึงเราไม่ปลูกผักเนี่ยบ่อปลาทุกบ่อจะต้องมีระบบกรองอยู่แล้วมีปั๊มน้ำ ที่ทำงานอยู่แล้วนะครับปั๊มน้ำตัวนี้ผมกินค่าไฟต่อเดือนประมาณ 18-19 บาทต่อเดือนนะครับ มันเปิดตลอด24ชั่วโมงอยู่แล้วก็ไหนๆมันก็เปิดแล้วเราเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์2เด้งดีกว่า ปลูกผักมันซะเลยนะผู้ชมนะไม่ใช่ดิน ของเสียจากปลาเนี่ยจริงๆแล้วมันโดนกรองด้วยระบบกรองที่เป็นมีเดียแบบนี้ผู้ชม ของเสียที่มองเห็นน่ะจะโดนกรองด้วย มีเดียอยู่แล้วนะครับ1ช่อง2ช่อง3ช่องช่องสุดท้ายเนี่ยวางปั๊ม ตั้งปั๊มเฉยๆครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมีของเสียที่ปลาขับออกมาแล้วไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอยู่นะครับ พืชมันจะดูดพวกนั้นแหละมาใช้นะครับมาเป็นสารอาหาร น้ำของเราก็สะอาดไปอีกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันก่อนแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะผู้ชมนะผมขอแรงผู้ชมช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะกดไลค์คลิปให้หน่อยสักจึกหนึ่งนะครับ หรือถ้าเกิดจะให้มากกว่านั้นนะผู้ชมนะผู้ชมแค่คอมเมนต์อะไรก็ได้ลงไปนะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้ข้างล่างนะ มันทำให้ YouTube เขาเข้าใจว่าผู้ชมมีส่วนร่วมกับช่องของเรานะมันทำให้ช่องของเราเติบโตได้มากขึ้นนะครับผู้ชมก็ไม่ได้เสียอะไรเราก็ได้กำลังใจจากผู้ชมได้คะแนนจาก YouTube ที่ดีขึ้นนะครับจึงได้ปูฝากกดไลค์ให้จึกนึงเด้อผู้ชมเด้อกดไลค์ให้จึกนึงแล้วก็คอมเมนต์ยังก็ได้สวัสดีจ้าสวัสดีเด้อพิมพ์ยังก็ได้นะครับพิมพ์เลข1เลข2พิมพ์ยังพิมพ์โหลดเนาะ เริ่มต้นจากการที่เรามีฝาปิดกรองนะครับแต่ละบ้านจะใช้วัสดุไม่เหมือนกันนะ บ้านผมใช้เป็นแผ่น PVC ใช้สำหรับตกแต่งภายในบ้านนะครับตัวนี้ผมซื้อมาทำเป็นคอกน้องหมาแล้วมันเหลือนะครับผมก็เอามาใช้เป็นฝาปิดบ่อกรองคราวนี้ผมเจาะรูด้วยอะไรนะผมเจาะรูด้วยอันนี้ ผู้ชมอันนี้ ครับ โฮซอนะครับโฮซอซื้อตามร้าน20 บาทนะครับผมซื้อมาใส่กับสว่านนะครับแล้วก็เจาะลงไปอย่างนี้ นะครับสองรูนี้ให้มันทะลุเท่านั้นเอง เวลาเราปิดฝามันจะปิดอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปวัสดุที่เราจะต้องมีก็คือ ขวดน้ำนะครับ เราเอามาตัดให้ได้เท่านี้ผู้ชม เอามาตัดให้ได้เท่านี้ แล้วก็เจาะรู เดี๋ยวผู้ชมเห็นไหมเจาะรูนะครับการเจาะรูของผมใช้แค่นี้ผู้ชม เป็นครีม แล้วก็ตะปูนะครับผมเอาตะปูเนี้ยไปลนไฟนะครับลนไฟลนเตาแก๊สก็ได้นะแล้วให้มันร้อนๆแล้วก็แทงลงไปนะครับแทงจุบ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 ลงไปนะครับ ผมจะไม่เจาะด้านล่างนี้ แต่จะเจาะด้านข้างแทนนะครับ เพราะว่าเวลาเราวางพืช วางผักที่เราจะปลูกเนี่ยมันจะได้ไม่ทะลุลงมานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยด้านข้างเนี้ยเราก็เจาะรูเหมือนกัน เจาะรูเหมือนกัน ฟืบตัวนี้ฟืบตัวนี้ แล้วก็เอาตะเกียบใช้แล้วนะตะเกียบที่เป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ แทงเข้าไป เป็นแน่นแบบนี้เลยนะแน่นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาวางลงไปในรูแล้ว ขวดจะไม่ จมลงน้ำไปนะครับ ผมทดลองทำ2ขวดก่อน นะครับ2ขวดก่อน เดี๋ยวเราจะ เอา ผักโหระพานะครับผมได้ผักโหระพามา กินไม่หมดนะ ผมได้ผักโหระพามาที่กินไม่หมดผมก็มาตัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ แช่ลงไปในนี้แหละผู้ชมแช่ลงไปในนี้แหละ แบ่งสักครึ่งหนึ่งแล้วกัน ครึ่งไหมเอ่ย ประมาณนี้นะครับแบ่งสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่ นะครับ แล้วก็ จุ่มลงไป ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้เราก็ใส่ลงไปนะครับ เหมือน ผมจะตัดโหระพาสั้นไปนิดนึงนะครับจริงๆโหระพาตัดยาวกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก แค่มันมีส่วนที่จุ่มน้ำ และมีส่วนที่อยู่พ้นน้ำแค่นั้นพอแล้วนะครับ แล้วก็จุ่มลงไป บ่อปลาของผมเนี่ยฝั่งที่เป็นกรองเนี่ยนะครับจะรับแดดตอนเช้าจะรับแดดถึงประมาณสัก 10:30 ประมาณนี้นะหรือประมาณ 10 โมงแล้วแต่ช่วงฤดูกาลนะครับผมว่ามันจะเป็นทิศทางที่พอดีสำหรับการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกแบบนี้นะครับผมจะจุ่มไว้งี้แล้วเดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ผู้ชมได้ชมกันว่ามันจะออกรากไหมผักจะงามหรือเปล่า รูนี้คือรูที่น้ำที่ปะปนเจือปนด้วยของเสียจากปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยนะครับ มันจะเข้าไปในนี้แล้วก็ พืชก็จะดูดซึมไปเป็นสารอาหารเพื่อใช้เติบโตต่อไปนะครับ ส่วนด้านบนเป็นส่วนที่ไม่โดนน้ำ นะครับเป็นส่วนรับแดด เป็นส่วนที่สังเคราะห์แสงเป็นส่วนที่เดี๋ยวยอดมันจะแตกขึ้นมาจากตรงนี้นะครับถ้าเกิดน้ำตรงบ่อกรองของผู้ชมเนี่ยมันต่ำเราก็ต้องเอาขวดให้มันยาวขึ้นนะครับให้ขวดมันตามน้ำลงไปให้ได้นะแต่บ่อกรองของผมน้ำมันสูงแบบ ผิวขอบประมาณนี้ผมว่าจุ่มระดับนี้พอดีนะครับน้ำจะจุ่มประมาณนี้ผู้ชมน้ำจะจุ่มประมาณนี้ แล้วก็ ติดตั้งไว้แบบนี้เลยนะครับง่ายๆเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูกันว่าผักจะเติบโตได้หรือเปล่านะ
I never really know What's going on?
เนี่ยผู้ชม ปั๊มน้ำที่มันทำงานเนี่ยมันดูด น้ำตลอดเวลา 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ มันดูดมาจากกรองช่องสุดท้ายนี้ดูดมาจากกรองช่องสุดท้ายนี้ ครับ ไหนๆมันก็มีค่าไฟที่ต้องจ่ายต่อเดือนอยู่แล้วเนี่ยประมาณ เกือบ20 บาทต่อเดือนเนี่ยสำหรับปั๊มตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมสิ่งที่ได้รับเพิ่มประโยชน์ที่ได้รับจากการเสียค่าไฟนั้นมานะครับเป็นผักไว้กินซึ่ง มันยังปลูกได้อีกนะครับอันนี้ผมเป็นการทดลองเฉยๆนะครับเนี่ย มันจะมีอีกฝาหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนั่นนะฝานั้นนะผมสามารถเอามาเจาะรูได้อีกนะครับ ปลูกผักได้อีกซึ่งผู้ชมตอนนี้ผมคิดไม่ออกว่ามีผักอะไรบ้างที่สามารถปลูกได้ โดยไม่ใช่ดินก็ขอความ คิดเห็นจากผู้ชมหน่อยละกันว่ามันมีผักอีกอย่างอีกแน่นะครับมันมีผักอีกอย่างอีกแน่ที่ปลูกแบบนี้ได้ปลูกแบบบ่ใส่ดินได้เนี่ย มีผักอีกอย่างอีกแน่ตอนนี้ผมปลูกมามีโหระพา2 ขวดนะครับมีขึ้นช่าย2 ขวด ผู้ชมลองคอมเมนต์ช่วยกันหน่อยเนาะ
I never really know what's going on.